สงกรานต์ปีนี้เมืองไทยคงเหงา หาเขา คงเลื่อนอีกแล้วแก้วตา โควิด สิบเก้า จากเมืองจีนข้ามแดนเข้ามา ส่งแมสให้นางต่างหน้า กำแอลกอฮอล์สามพ่อหน้ากัน อย่าอยู่ใกล้ภัย อย่าให้ผู้ใดใกล้เด้อ บ่แม่นห่วงเด้อ ย่านเจอโควิด อย่าคนชิดใกล้ วันนี้มีเมนูเด็ดยามค่ำครับ ร้านอาหารครัวลุงโป๊ะ ประชาอุทิศเก้าสิบ ตำบลบ้านคลองสวน เลยวัดคลองสวนไปหน่อยครับ ทางที่จะไปออกเทียนทะเลยี่สิบห้า มีร้านอาหารครัวลุงโป๊ะ อาหารทะเล ครัวลุงโป๊ะซีฟู้ด สั่งปลากระพงเผาเกลือไว้ ต้องขับรถไปเอาเอง บรรยากาศยามค่ำๆในซอยประชาอุทิศเก้าสิบครับ วิ่งจาก ปากซอยเข้ามา ทางที่จะออก เทียนทะเลยี่สิบห้า ทะลุออกเทียนทะเลยี่สิบห้า ทะลุออก พระรามสองได้ครับ ซอยนี้ ซอยลึก ประชาอุทิศเก้าสิบ ปกติก็จะเรียก ไลน์แมน แกร็บฟู้ดอะไรพวกนี้ไปรับ วันนี้รู้สึกว่า ค่ำไปหรือไงไม่รู้ คิวไม่ว่างเลยไม่มีใครกดรับงานเลย เลยต้องวิ่งออกมาเอาเองครับ ร้านอาหารครัวลุงโป๊ะซีฟู้ด เอ่อ ตำบล บ้านคลองสวนเลยวัดคลองสวนไปครับ ข้างหน้านี่คือวัดคลองสวน ข้างหน้าก็จะผ่านวัดคลองสวนแล้วก็ทะลุออกไป มี ทางลัดไปหลายทางเลยเส้นนี้ออกประชาอุทิศเจ็ดสิบหกได้ ออกวัดบัวผัน อากาศยามค่ำๆห้าโมงกว่าจะหกโมงแล้ว ตลาดนัดวัดคลองสวนครับ หน้าวัดคลองสวน ก็จะวุ่นวายวุ่นวายหน่อยมีตลาดนัด นี่สถานการณ์โควิดนะเนี่ยถ้าไม่ใช่เป็นแบบนี้ รถเยอะกว่านี้อีกครับ คนเยอะรถเยอะในนี้มีแต่โรงงานทั้งนั้นเลย ตรงนี้ก็จะเป็นทางสามแยกเลี้ยวขวาไปก็จะออก ข้างขนส่งหัวกระบือ ทะลุออกตรงเทียนทะเลซอยเก้า อันนี้เราวิ่งตรงไปก็จะทะลุออกเทียนทะเลยี่สิบห้าได้ ข้างมอ พระจอมเกล้าธนบุรีครับ ทะลุออกเทียนทะเลยี่สิบห้าชายทะเลบางขุนเทียน ซอยนี้จะลึกมากครับปากซอยมาจาก ประชาอุทิศเก้าสิบ เข้ามาก็จะเป็น สมัยก่อนก็จะเป็นนากุ้งทั้งนั้นเลยเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลา เดี๋ยวนี้กลายเป็นโรงงานไปหมดแล้วครับ ถนนหนทางดีขึ้น แต่ว่ากลางคืนถ้าใครไม่เคยวิ่งก็ไม่แนะนำให้เข้ามาเพราะมันเปลี่ยวมากครับ มันทะลุได้เยอะ ทะลุทางซ้ายไปก็จะออกวัดสาขาไปเชื่อมเข้าอำเภอพระสมุทรเจดีย์แหลมฟ้าผ่าอะไรพวกนั้นนะ ไปได้ไกลครับเส้นนี้ เชื่อมได้เยอะ เลยโค้งข้างหน้านี้ก็ถึงแล้วครับครัวลุงโป๊ะ ช่วงเย็นๆ สองข้างทางมีแต่ป่าโกงกางครับ ถนนไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ เลยโค้งนี้ไปก็จะถึงแล้วครับ วิ่งตรงไปก็จะถึงอบต.คลองสวน วัดสาขา เลี้ยวซ้ายไปก็คือไปเชื่อมกับวัดสาขาได้เชื่อมกับ ถนนเส้นเลียบคลองสรรพสามิต ไปถึงแหลมฟ้าผ่าไปถึง ป้อมพระจุลได้ เส้นนี้นะครับ เลี้ยวขวาก็จะออกเทียนทะเลยี่สิบห้า แยกข้างหน้าโน้น จะผ่าน มอพระจอมเกล้าธนบุรี เลี้ยวขวานี้ก็เป็น ครัวลุงโป๊ะซีฟู้ด ซึ่งวิ่งไปสุดซอยนี้ก็จะทะลุกับ เส้นที่ตรงไปได้ครับไปทะลุกับทางที่จะไปเชื่อมกับ เอ่อซอยเทียนทะเลยี่สิบห้า ทะลุได้ครับเส้นนี้วิ่งไปสุดเลยก็จะไปเชื่อมกัน ก่อนถึงมอพระจอมเกล้าธนบุรีครับ ถึงแล้วครัวลุงโป๊ะซีฟู้ด อยู่กลางทุ่งเลย มีแค่ปลาเผาใช่ไหมครับ ครับวางที่พื้นได้เลยครับผม ที่พื้นเลยครับผม ขอบคุณมากครับ เรียบร้อยได้ของแล้วกลับบ้านได้ ซอยนี้มันซอยเล็กๆนะฮะ วิ่งสวนทางกัน เกิดขับตามรถสองแถวแบบนี้ก็ต้องทำใจครับ ตามกันไปเรื่อยๆแซงยากหน่อย ที่เจอ รถบรรทุกรถอะไรอย่างเงี้ยก็จะแซงกันยากมากในซอยนี้รถมันเยอะ รถสวนกันก็เยอะเช้าเย็นนี้รถเยอะมาก เวลาเร่งด่วนเนี่ย ต้องใจเย็นๆแซงกันลำบาก รถตามกันมาเป็นขบวนเลยครับ ประชาอุทิศเก้าสิบ วิ่งกลับมาจาก รับอาหารครัวลุงโป๊ะซีฟู้ด สองแถวตบไฟเลี้ยว เราก็แซงได้ จังหวะดี รถเยอะมากในซอยนี้ ตลาดนัดก็เยอะหมู่บ้านจัดสรรก็เยอะ ทางออกมันอยู่แค่หัวซอยท้ายซอย มีทางแยกทางย่อยออกไป น้อยช่วงกลางซอย วิ่งเข้าไปในป่านั่นเลยมีแต่ในสวนเก่า กลางคืนนะไม่แนะนำให้วิ่งนะครับถ้าใครไม่คุ้นทาง นี่ยังดีขึ้นเยอะนะครับถนน เปลี่ยนเป็นหน้ามือจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยแหละ เมื่อสองปีที่แล้วนี่ ทางยังเป็นดินลูกรังอยู่เลยครับ นี่พอมีหมู่บ้านจัดสรรขึ้นเยอะๆในเนี่ยถนนเทคอนกรีตขึ้น ขยายถนนออกกว้างช่วงนี้ พอมันมีหมู่บ้านมีอะไรขึ้นเยอะเลย จากช่วงนี้เป็น สี่เลนฝั่งละสองเลน ไปถึงปากซอยประชาอุทิศเก้าสิบอ่ะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ถนนครับ ถนนเป็นสี่ช่องจราจร วันเวย์ แต่จากวัดคลองมอนไปแล้วมันจะเป็นถนนสวนทางกัน จากวัดคลองมอนไปจนถึงโน่นนะครับเชื่อมเข้ากับ เทียนทะเลยี่สิบห้าม พระจอมเกล้าธนบุรีเป็นทางสวนทางกัน ก็จะแซงยากหน่อย ช่วงนี้ช่วงจากวัดคลองมอนขึ้นมาเนี่ยเป็นถนน สี่ช่องจราจร ฝั่งละสองช่อง ก็วิ่งง่ายขึ้น เพิ่งสองปีเองถนนเนี่ยที่ดีสมัยก่อนก็ยังเป็นสวนทางกันแล้วก็เป็น ภูเขาดินลุกลังอยู่เลยครับ ถือว่าเปลี่ยนไปเยอะเลย ช่วงเวลาสองสามปีเองครับ ประชาอุทิศเก้าสิบตรงนี้จะรู้จักกันในชื่อว่าโค้งโคก เพราะมีโกดังเก็บของของโค้กของไทยน้ำทิพย์อยู่ตรงนี้ แต่เดี๋ยวนี้ไม่อยู่แล้วเหลือแต่โกดังร้าง อันตรายตรงนี้ มีเหตุบ่อย เข้าบ้านแล้วเสร็จภารกิจ รับ อาหารเย็น ปลากระพงเผาเกลือครัวลุงโป๊ะซีฟู้ดครับโอ้ยเสียงเป็นไรเนี่ย <coughs> โควิดเล่นงานแล้วมั้งเสียงแหบแบบนี้ จบงานครับวันนี้ หกโมงกว่า วิ่งไปเอาอาหารมื้อเย็น ร้านอาหารครัวลุงโป๊ะซีฟู้ดที่ เลยวัดคลองสวน เส้นที่จะออก เทียนทะเลยี่สิบห้า ม พระจอมเกล้าธนบุรีครับ ครัวลุงโป๊ะซีฟู้ด เดี๋ยวจะ tag location ไว้ให้แล้วกันครับเผื่อใครจะตามไปชิม อาหารทะเลครัวลุงโป๊ะซีฟู้ด ปลากระพงเผาเกลืออร่อยขึ้นชื่อ signature ของร้านลุง เข้าบ้านแล้วครับ